ประเด็นของนางสาวแพทองธารนายกไทย กล่าวหาดูหมิ่นแม่ทัพภาคที่สองระหว่างสนทนาทางโทรศัพท์กับฮุนเซน บอกว่าฮุนเซนได้เรียกพฤติกรรมที่นายกรัฐมนตรี ของประเทศหนึ่งพูดคุยกับต่างชาติ โดยการทำร้ายผู้บัญชาการทหารของตัวเองเพื่อเอาใจชาวต่างชาตินั้น ถือว่าเป็นกบฏ ฮุนเซนบอกว่าการกระทำเช่นนี้ การกระทำเช่นนี้ ถือเป็นการทรยศต่อแผ่นดินหรือไม่ แต่ในกัมพูชาการสมคบคิดกับต่างประเทศ ดูหมิ่นผู้บัญชาการทหารของตัวเอง ถือเป็นความผิดฐานทรยศต่อแผ่นดินในประเทศไทย ฉะนั้นการกระทำเช่นนี้อาจจะถือเป็นเรื่องปกติ แต่ในกัมพูชาไม่อนุญาต ให้วิพากษ์วิจารณ์และดูหมิ่นกองกำลังทหารของตัวเอง ฮุนเซน ก็เล่าต่อไป บอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน ฮุนเซนไม่เคยเอ่ยถึงแม่ทัพภาคสองของไทยเลย ยกเว้นวันนี้ ก็เพราะเข้าใจถึงความมุ่งมั่น ของผู้บัญชาการทหารในการป้องกันประเทศ เพราะไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการ กองทัพกัมพูชาหรือประเทศอื่นใด เขาก็มีนิสัยที่ไม่อาจจะก้มหัวให้ใครได้ ฮุนเซนบอกว่าฝ่ายไทยได้เปิดเผยอย่างลับๆผ่านเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญของเขา เมื่ออำนาจของแพทองธารแข็งแกร่ง แม่ทัพภาคสองอาจจะถูกตัดสินจำคุกได้ สำหรับฮุนเซนเองเขาไม่เคยดูหมิ่นหรือทำร้ายผู้บัญชาการทหารของไทยคนไหนเลย แต่สงสัยว่าทำไมนายกรัฐมนตรีของไทย จึงกล้าดูหมิ่นแม่ทัพของตนเองเพื่อเอาใจเขา ทั้งที่เขาไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องราวภายในประเทศไทยเลย ฮุนเซนฝากถึงนายกของไทยว่าท่านอย่าใช้คำว่ากลยุทธ์ในการเจรจากับกัมพูชา ในประเด็นชายแดนเพื่ออธิบายให้ประชาชนของเขาเข้าใจว่า เป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะดูหมิ่นแม่ทัพของตัวเองในลักษณะนี้ ท่านรู้จักฮุนเซนน้อยไป อย่ามาใช้กลยุทธ์เพื่อหลอกลวงในการเจรจานี่คือเนื้อความใน ในออนไลน์ของ ผู้จัดการครับ ที่ผมเอามาเป็นพยานหลักฐานเพื่ออ้างซึ่ง มันอาจจะเป็นเรื่องไม่จริง มันอาจจะเป็นการปลุกจากกัมพูชาก็ได้ เพื่อให้ แพทองธารเสียหายเพื่อให้แพทองธารเนี่ย ทะเลาะกับแม่ทัพภาคสอง แต่จริงๆแล้วเจอกันแล้ว แต่เจอกันแบบหน้ามึนๆ คือผมดูแล้วท่านเป็นคนถ้าเจอประชาชนนะท่านยิ้มแย้มแจ่มใส คนมาให้ดอกไม้หรืออะไรหรือไม่ให้ดอกไม้ท่านก็ท่านเป็นคนดีนะยิ้มแย้มแจ่มใสแต่เจอนายกแล้วท่านหน้ามึนๆครับ ท่านหน้ามึนๆแต่ท่านก็ให้ความเคารพนะ อันนี้ก็ตามบริบทกรรมข้อเท็จจริงแต่เรื่องนี้ผมว่ามันไม่จริงหรอก มันไม่จริงหรอกที่จะจับแม่ทัพภาคสองเนี่ยมันไม่จริง <laughs> มีแต่แม่ทัพภาคสองก็จะจับคนอื่น จะจับคนอื่นถ้า ไม่ปฏิบัติตาม กฎอัยการศึก เพราะกฎอัยการศึกมันเป็นกฎหมาย มันเป็นกฎหมายจะจับใครก็ได้ถ้าคนนั้นทรยศต่อบ้านเมืองคนนั้นขายชาติคนนั้นเอาความลับไปบอกชาติอื่นที่ทะเลาะกันอยู่เวลาเนี้ย มันมีความผิดอยู่แล้ว นะมันมีความผิดอยู่แล้วฉะนั้น กองทัพภาคที่สองเขาก็ เขาก็เตรียมอ่ะ เตรียมอะไรวะบุรวีก็เตรียมล้างคุกรอไง จับแล้วไปขังที่ไหนเขาไม่ได้ไปขังสถานีตำรวจ มันเป็นไปตามกฎอัยการศึกตามกฎหมายทหาร ขึ้นศาลทหารเมื่อขึ้นศาลทหารก็ต้องไปขังไว้ในเรือนจำทหาร ก็เลยวันนี้ก็ผมก็เลยมาขึ้นพาดหัวว่าทหารล้างคุกรอนักการเมืองไง เพราะไอ้นักการเมือง ปากพร่อยมันเยอะไง นักการเมืองปากพร่อยมันเยอะฉะนั้นถึงผมถึงบอกว่านี่คือการ ดิ้นเฮือกสุดท้าย ของคนชื่อแพทองธารชินวัตรและคนชื่อทักษิณชินวัตรครับ